ริฐนี้ เราทั้งหลายมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาแล้วแล้วเล่าเล่าโดยไม่เบื่อหน่ายค่ะ ทุกครั้งที่มาก็มีจิตโสมนัสยินดีที่ได้มาเข้าเฝ้าพระองค์ในถิ่นที่เป็นพระคันธกุฎีในเมืองไวสาลีค่ะ นี้คือพระคันธกุฎีที่เมืองไวสาลีที่เรานั้นจะเข้าเฝ้าด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็คงจะมีการอัญเชิญเอาผ้าไหมนะคะ ที่เป็นผ้าสีทองมาวางบูชานะคะ พร้อมด้วยดอกไม้ต่างๆนะคะ ที่เรามีมาเป็นจำนวนมาก เพื่อเข้าเฝ้าพระองค์ค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงมากระทำกิจได้บริบูรณ์สูงสุด ไม่มีผู้ใดยิ่งไปกว่า เกื้อกูลเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขทั้งในโลกนี้โลกหน้า และประโยชน์อย่างยิ่งคือสูงสุดแก่เหล่าสัตว์พระพุทธเจ้าค่ะ นี้เป็นพระคันธกุฎีที่เมืองไวสาลี เจ้าค่ะ